ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรครับน้องยอมเรามาไขข้อข้องใจกันนะว่าทำไมต้องขึ้นขึ้นผันพืชนะครับกับสถานันฐานเกษตรจังหวัดสัญชัยพรนุภักดิ์ครับให้เกียรติทางรายการครับสวัสดีครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับตอนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้เหมือนที่ผมบอกกับวันนี้เนี่ยปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะกับการขึ้นทะเบียน
อืม
ครับ
เกษตรกรนะครับก่อนอื่นครับต้องมาถามก่อนทำไมเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนครับ
ค่ะ
อ๋อครับ ก็ทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมันก็ มันเหมือนกับ
อืม
ข้อมูลนะครับประจำตัวของพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเราเป็น สมมติเป็นข้าราชการก็ต้องมีบัตรประจำตัวใช่ไหม
อืม
นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เผื่อรัฐจะได้รับทราบข้อมูลนะ ว่าในประเทศเรามี พี่น้องที่ประกอบอาชีพเกษตรกรอยู่กี่ไร่นี่เนี่ยนะเพื่อจะนำข้อมูลพวกนี้ไปวางแผน
ครับ
ในการพัฒนาประเทศวางแผนในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อืม
เป็นข้อมูล
ครับ
อืมเป็นข้อมูลค่ะทีนี้หลายคนที่เป็นเกษตรกรคิดว่าน่าจะมีการขึ้นทะเบียนกันแล้วแต่ว่าสำหรับบางคนที่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยค่ะต้องทำพันธุ์พืชมั้งค่ะท่านวนา
ครับ
อืม
ครับ ทะเบียนเกษตรกร เราขึ้นแล้ว
ค่ะ
มันจะมีอายุอยู่สามปี
อื
นะครับ
อืม
ม
ถ้าเราไม่ไปปรับปรุงก็ถือว่าฐานะจะเลิกเป็นเกษตรกรแล้วนะ
อืม
ซึ่งการภายในสามปีนี้เราต้องไปปรับปรุงถ้าเราขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า ไหลไม่นะครับสมมติเราเข้ามาทำอาชีพการเกษตรไม่ก็ ไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ที่ที่ว่าท่านมีที่ดินอยู่
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไปถึงก็ติดต่อเขาเขาก็จะมีก็พื้นฐานก็มีบัตรประชาชนก็มีเอกสารที่ดินนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปแจ้งกิจกรรมว่าเราทำการเกษตรแบบไหน
อืม ค่ะ
ทำไรมั่ง
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เกษตรเขาก็จะบริการให้ฐาน นะครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็สามารถยังมีอีกหนึ่งวิธีคือสามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้กันนะคะวนา
ครับ คือ ทำได้แต่หมายถึงว่าอาจจะไปปรับปรุง
อืม
กรณีที่ว่าเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเหมือนเหมือน
ค่ะ
ครับ
ที่ผมนำเรียนเด็กเดียวว่า
อืมอืม
ต้องภายในสามปีใช่ไหมต้องไป
อืม
ค่ะ
ปรับปรุงอันนี้ก็ถ้า เรามีแอปพลิเคชันเพื่อ
อืม
อืม
ที่จ่ายให้พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ครับ
ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรตัวเองได้
อืม
คือคนที่เป็นอยู่แล้วมีแอปอยู่แล้วก็
คือทำในแอปได
ครับ
อ่าทำใน
้แต่
ครับ
แอปได้
ถ้าว่ารายไม่ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนจะสะดวกที่สุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึงพอว่าขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนี้ข้อดีของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรคืออะไรคะ
ครับ ก็เมื่อที่นำเรียนอีกเดียวนะว่า
ครับ
จะเป็นข้อมูลให้กับภาค
ค่ะ
อืม
รัฐนะครับ สำหรับเกษตรกรเราเองก็จะ ถ้าเราได้ขึ้นทะเบียนนะครับ
อืม
ครับ
ถ้ารัฐบาลมีโครงการที่จะช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือมีอยู่สองสามอย่างก็เช่นว่าช่วยเหลือโครงการภาครัฐทั้งหลายนะครับไม่
อืม
ครับ
ว่าเรื่องสมมติทะเบียนข้าวหรือว่า ราคาผลผลิต ตกต่ำเลยเนี่ยถ้ารัฐบาล
อืม
จะช่วยเหลือเขาจะจ่ายข้อมูลทะเบียนเกษตรกร
อืม
คือคุณต้องเป็นเกษตรกรแล้วนะครับหรือว่าจะภัยพิบัตินะครับ
ครับ
ฝนตกน้ำท่วมลมพัด ช้างป่าอะไรเนี่ยนะ
อืม
ไฟไหม้นะครับภัยพิบัติ
ค่ะ
ก็ ฐานต้อง ขึ้นทะเบียนไว้ก่อนแล้วก่อนเกิดภัยนะแสดง
อืม
ครับ
ว่าฐานทำการเกษตรจริงๆ
ค่ะ
เขาก็จะช่วยเหลือ
อ
นะ
อืม
ถ้า
ืม
ถ้าแบบนั้นแต่ถ้า เราไม่ได้เป็นเกษตรกร
ค่ะ
เราก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ
อืม
อืม
นะครับ
หรือว่าจริงๆก็เป็นเกษตรกรนี่แหละแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้
นะครับ ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
ใช่ครับ
รับการช่วยเหลือ
อ่าไม่ได้
ครับ
อ่า
ทีนี้ไปที่เกษตรกรต้องปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะไรกี่ไร่นี่เรากำหนดให้มันพืชบ้างครับ
อืม
อ๋อพืชก็อย่างน้อยๆก็ ปลูกพืชสักไร่หนึ่งนะไปถึงจะ
ค่ะ อืม
ถึงจะไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้
ค่ะ
นะครับพืชทั่วๆไปนะหมายถึงว่า
อืม ครับ
หมายพ่นหมายยื่นต้นได้เนี่ยนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับ พืชที่ว่ามีความประณีตนะ อย่างพืชผักหรือว่าพืชที่ปลูกเป็นโรงเรือนได้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องมักนะครับ ถ้าเราทำแล้วก็ มีพื้นที่สักเล็กน้อยนะได้ทำจริงๆนะครับเราก็ไปขึ้นทะเบียนได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
มีรายครึ่งรายหนึ่งงานนี้ไปขึ้นทะเบียนได้หมดนะครับ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งไร่เลยนะครับส่วนใหญ่นี่
อ่าครับ กับหนึ่งรายส่วนใหญ่
อ่าฮะ
อาจจะปลูกพืชนะครับหรือว่าแบบผสมผสานอะไรก็ได้หมดนะไปขึ้นได้
อื มค่ะ
โรงเพาะเอ็ดโรงเพาะได้มั้ย
นะครับ ครับขึ้นได้หมดนะครับโรงเล็กๆนี่ก็ครึ่งรายหนึ่งงาน
อืม
ห้าโรงสิบโรงนะครับแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าชนิดพืชได้หมดครับ
ค่ะ
อืม
ทำเกษตรอาชีพหลักหรืออาชีพรองก็ขึ้นได้ทั้งเม็ด
ครับ
ครับ
เริ่มต้นที่หนึ่งราย
หนึ่งรายครับ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้บางคนมีคำถามแล้วว่าถ้าเกิดไปทำเกษตรตรงพื้นที่ที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยขึ้นทะเบียนได้ไหมอะคะ
คือทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะเรา
ค่ะ
เรา จะเก็บข้อมูลคนที่ทำการเกษตรนะครับ เราอาจจะไม่คำนึงมากถึงถึงสภาพพื้นที่ไม่ถึงว่าเอกสารสิทธิ์ มันจะมีเอกสารสิทธิ์ ส่วนใหญ่ที่ ที่ราชการออกให้นะครับมีอยู่หลายหลายชนิด
ค่ะ
มีอยู่สิบสองประเภทสี่สิบว่ารายการนะทั้งหมด
อืม
ทั้งถ้ารวมกับ ประเภทอื่นๆก็สักสี่สิบรายการนะ
อืม
ท่านจะเห็นว่าท่านอยู่บางพื้นที่มีมีเอกสารสิทธิ์หลายเรื่อง เอกสารสิทธิ์เนี่ยถ้าฐานไม่มี นะครับฐานอาจจะต้องใช้เรื่องหนังสือรับรอง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ถึงสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะมีแบบฟอร์มอยู่ว่าถ้าฐานอยู่ในพื้นที่เช่นว่าอาจจะอุทยานมั่งเนี่ยนะ
อืม
ว่าพื้นที่ดีเขายังไม่ออกเอกสารสิทธิ์ให้
เอกสารสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้ามีคนรับรองนะครับเช่นถ้าอุทยานก็อาจจะ หัวหน้าอุทยานรับรองว่าฐานได้มาทำการเกษตรในนี้จริง
อืม
อืม
ค่ะ
ที่ที่เขาเอ่อเพื่ออนุโลมให้ทำเลยเนี่ยนะ
ครับ
หรือว่าให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่ว่า ไปรับรองว่าฐานได้ทำตรงนี้แต่ว่าตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ออกเอกสารให้
เอกสารสิทธิ์อืม
อืม
หรือว่าอยู่ระหว่างออกเอกสารสปกอะไรแบบนั้นก็ได้ได้หมดครับ
ครับ
อืม
เราเก็บเน้นนักเก็บข้อมูล
ค่ะ
อ่า
การเกษตรนะ
อ่านะครับตอนนี้
แต่ว่าฐาน ไม่ใช่ว่าเอาของเกษตรไปแล้วไปอ้างว่าฐานในครอบครองพื้นที่นี้มา
อ๋
ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
อ
ครับ
เอกสารนี่ก็คือใช้เพื่อการเกษตรเท่านั้น
ใช่เออใช่เพื่อเพื่อการเพาะปลูกเอา
อืม
อ่า
เน้นนักเรื่องเรื่องปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรเนี่ย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเอกสารที่ดินนะนะครับ
นะครับ ครับครับ
ค่ะ
อ่ามีแอปพลิเคชันด้วยความบุ๊กเนี่ยสามารถใช้ในการขึ้นทะเบียนได้อันนี้ความบุ๊ก
ใช่ ครับเอฟเอฟแอปพลิเคชันเนี่ยกระทรวงเกษตรได้ได้ทำขึ้นมากรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก
ค่ะ
ให้พี่น้องเกษตรกรที่อาจจะไม่มีเวลาเข้าเข้าไปนะครับก็จะ
อืม
อาจจะขึ้นทะเบียนก็ได้ตรงนี้นะครับแต่เราต้องโหลดเอกสารมันจะมีขั้นตอนวิธีการอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าปรับปรุงนี่หายมากเพราะว่าเข้าไปถึงเรายืนยันว่าเราได้ทำเหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิม
เรา เราเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่หมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงวันปลูกได้เฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้า มีแปลงที่ปลูกเพิ่มมาไหมอะไรเนี่ยอาจจะต้องมีความยุ่งยากนิดนึง
อืม
อาจจะต้องต้องสแกนเอกสารเข้าไปเพิ่มเติมปรับท้าย
อืม
อืม
หรือว่า สแกน เอกสารที่ดินเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็ไปกรอกข้อมูล
ครับ
กับข้อมูลเขาก็จะรับรองให้นะครับ
อ่าครับคงมีคำถามว่าข้าราชการนะหรือว่าข้าราชการบำนาญนี่สามารถขึ้นทะเบียนได้ไหมครับทำเกษตรได้ไหม
อืม อืม
ก็ทำได้นะ ข้าราชการก็เป็นเกษตรกรได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นอาจจะเป็นอาชีพรองอาชีพหนึ่งของเขานะครับ
อืม
ก็
อืม
รับหมดนะครับถ้าทำอาชีพการเกษตรตามหลักเกณฑ์คือมากกว่าหนึ่งรายเหมือนที่ว่านะ
ครับ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ ไปทำการเกษตรจริงๆนะครับอาจจะเป็นรายได้หลักรายได้รองรับ
อืมคือจะเป็นใครอาชีพไหนก็ได้แม็แค่แค่ให้เข้าเกณฑ์เราเนี่ยเราก็รับแมทนะนะ
รับขึ้น ครับ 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 ครับ
ครับ
อืมค่ะทีนี้ค่ะเมื่อกี้หัวหน้าเนี่ยบอกถึงข้อดีไปแล้วว่าเวลาเราขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยข้อดีคืออะไรกันมั่งให้ท่านหัวหน้าเล่าให้ฟังถึงตัวอย่างสักนิดหนึ่งค่ะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยอืมเกษตรกรได้รับประโยชน์เป็นปรือมั่ง
อืม ปี ปีที่ผ่านมา ประโยชน์ก็คือ โครงการประกัน ราคายางพารานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ใช้ทะเบียนเกษตรกรเนี่ยกยท
อืม
มาถึง การยางแห่งประเทศไทยนะเขาก็ใช้ทะเบียนจาก เกษตรเรานะครับเพื่อไปจะไปจ่ายขาชดเชยนะครับ
ค่ะ
โครงการภัยธรรมชาติไล่ๆอย่างนะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในสุราษฎร์
อืม
ค่ะ
ของปีที่ผ่านมาไม่ว่าลมพัดต้นต้นเรียนนะวันก่อน
ครับ
อืม
ส่วนเรียน
ลุกลุกเรียนรุ่นลงมา
ใช่ครับลมพัดหล่อนต้นลมเสียหายนะครับ
ค่ะ
อืม
เรียกว่า น้ำท่วมนะครับช่วงช่วง ต้นต้นปีเด็กนะครับมีน้ำท่วมเสียหาย
ค่ะ
ช้างป่า
อืม
ตอนนี้นะครับ
กำลังดังเลย
มาสักห้าอำเภอในพื้นที่ประมาณ ห้าอำเภอทาชนะนาซ่าน กาญจนาดิษนะครับชัยยาพนมเนาะ
ค่ะ
มีช้างไม่น่าเชื่อนะครับสุราษฎร์ธานี
ครับ
อืม
มีช้างมาก
ค่ะ
นะครับช้างป่าก็มาทำความเสียหายถึงเราก็ต้องชดเชยให้เขาครับ
อืม
อืม
ถือเป็นภัยธรรมชาติเนาะ
อืม
อืม
ช้างป่า
นะครับที่ผ่านมาคนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือ
ก็จะได้รับการช่วยเหลือภัยช้างนี่มากที่สุดไม่น่าเชื่อนะ
อืม
อ๋อ
จ่ายไปประมาณเป็นล้านบาทนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขาเสียหายเพราะว่ารายหนึ่งสี่สี่พันสี่สิบแปดบาทนะนะ
ต่อหนึ่งราย
ถ้าไป
ตอนหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
เอ่อถ้าไปทำความเสียหายให้กับ
ราย
กับต้นไม้เขานะ
ครับ
อืม
ครับ
ต้องนับพันธุ์พืชครับนับที่มันเรียนนี่นับเป็นกี่ต้นหนึ่งรายครับ
อ่า
หรือว่าเราให้
เอ่อ เอ่อนับนับต้นครับ
นับต้นนะครับ
ครับ ก็สุดกันสักเหมือนกับ
ตอนปลูก
แปดอ่าแปดคูณแปดเก้าคูณเก้าต้นหนึ่งกี่รายก็ว่าไป
<laughs> ครับ
อื
อ่าแล้วก็ให้การ
นะครับ
ม
ช่วยเหลือนะครับ
ครับครับ
ค่ะอันนั้นก็มีเรื่องยางพาราใช่ไหมเรื่องของภัยพิบัติอะไรต่างๆเอ่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเราก็ช่วยเหมือนกัน
ครับ ปลูกข้าวอ่าทะเบียนเกษตรกรปลูกข้าวนะครับ
อืม
อืม
หมู่ชาวนาชาวไร่
อืม
ของสุรานี่ส่วน
ครับ
มากจะเป็นชาวไร่
ค่ะ
ปลูกในส่วนยางส่วนปาล์มไม่ไม่นะแต่ว่า
อืม
ข้าวไร้นะครับ
อ่าส่วนข้าวไร่กันได้ได้กันมาครับ
อืมนะครับ
อืม นี่สุราษฎร์เราขึ้นทะเบียนกันเยอะไหมคะทั่วนะ
สุราษฎร์เรามีจริงๆเกษตรกร เป้าหมายจริงๆของเราประมาณล้านห้าแสนครัวเรือนนะครับ
เฉพาะสุราษฎร์ใช่ไหมคะอืม
ครับ แต่ว่า พอบางคนเหมือนเหมือนที่ว่า สามปีอาจจะลดไปมั่งแบบนี้นะครับ
อืม
ตอนตอนนี้ยังเหลือสัก
อืม
เจ็ดแปดหมื่นครัวเรือนอยู่
อืม
นะครับแต่ถ้ามี โครงการช่วยเหลือจากรัฐจริงๆ
ค่ะ
จะขึ้นไปแสนสองแสนสามเหมือนกัน
อืม
นะ
อืมพอมีโครงการที่ก็มาที่
ว่าเขาเขา อ่าประมาณ สมมติว่าช่วยเหลือเรื่องปาล์มนะราคาปาล์มเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอก็จะเน้นไปโดยพี่น้องชาวสวนปาล์ม
อืม
อืม
สั่งไปปรับปรุงไปขึ้นทะเบียนไม่นะครับว่าเรา
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้รับเค้กกันตอนนั้นทุกปีนะครับ
อืม
ต้องให้มีเกิดเหตุก่อนนะครับเราจะได้ยินกันนะ
อืม
ครับ
นะครับมีหนึ่งเรื่องครับตอนนี้คือเรื่องของมิจฉาชีพปลอมเป็นเจ้าหน้าที่สำนักเกษตร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันพืชครับ
อ๋อครับ ช่วงเมื่อเร็วๆนี้มี มีมิจฉาชีพนะครับเดี๋ยวนี้เหมือนเรื่องงี้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับผมก็ยังเคยโดนนะครับ call center ที่เรียก
อืม
call center รายการอะไรก็คือ ข้าราชการบำนาญ บอกไว้ว่าโทรไปจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเพื่อจะข้อข้อมูล
ค่ะ
เลขบัตรประชาชนเลข สมุดธนาคารนี่นะครับ ถึงผีเขาว่าจะรู้ทันนะครับเขาก็แจ้งมาที่สำนักงานเกษตรจังหวัด
ค่ะ
อ้างว่าโทรไปจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ
อืม
อืม
อีกรายการหนึ่งคือ โทรไปหาพี่น้องเกษตรกรโดยตรง
อืม
แล้วก็จะอ้างว่าโทรจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน
โอ้สุราษฎร์เลย
ค่ะ
สุราษฎร์ครับ
ก็ตรงชื่อเลย
อืม
ครับสุราษฎร์เลย
อืม
โทรไปที่นี่ที่บ้านนาเดิมบังเอิญได้ข่าวว่าโทรไปตรงผู้ใหญ่บ้านพอดีนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ไปซุ่มตรงผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเขาเขาก็จะอ้างเขาจะอ้างข้ามอำเภอมาเลยนะบอกอำเภอเขาจะไม่อ้างเพราะว่าเดี๋ยวจะเจ้าหน้า
อืม
ตามมันดู
เกษตรกรจะรู้จัก
อืม อ่
นะรู้
อืม
า
จักเจ้าหน้าที่เกษตรซึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ้างมาว่าโทรไปจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับเพื่อที่จะไปลอกข้อมูลเนี่ยข้อข้อมูล
อืม
อืม
ข้อเลขบัตรข้อ
อืม
ข้อเลขบัญชีธนาคารเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ซึ่ง
นอกนอกจากตัวแล้วมีเพศปลอมด้วย
มีมีครับ
ทำปลอมด้วย
นะ
อืม
ก็สร้างเพจขึ้นมาเพื่อที่จะ ลอกให้ลุงเชื่อว่าเป็นของสำนักงานเกษตรจังหวัดจริงๆ
เกษตรจังหวัด
ค่ะเออ
ครับ ก็สำนักงานเราไม่มีนโยบายที่ว่า ไปโทรตาม
อืม
อืม
ให้พี่น้องเกษตรกรต้อง ต้องมารับเงินนะต้องมาได้เนี่ยนอกจากถ้าข้อมูลที่เราโอนให้แล้วผิดพลาดจริงๆนะครับเราก็จะให้เจ้าหน้าที่จากอำเภอเข้าไปตรวจสอบสมมติ
อืม อืม
ข้อมูลเรื่องภัยธรรมชาติโอนเงินช่วยเหลือเนี่ยนะถ้าผิดนะครับเงินมันกะไม่เข้ามันกระเด้งเราก็จะ
อืม
ให้ติดต่อโดยตรงเราจะไม่มีการโทรจากสำนักงานเกษตรจังหวัด
อืม ก็ยืนยันว่าไม่มีการโทรนะคะถ้าว่าส่งไส้ผันพรือให้สอบถามไปทางเจ้าหน้าที่
ครับผม
ครับ
ก่อนเพื่อความแน่ใจเนี่ยค่ะพี่บ่าวเกลียง
มีเบอร์โทรให้รอบท่านไหมครับเกษตรเกษตร
อืม
ครับ
จังหวัด
เบอร์โทร
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ค่ะ
อ่า
สอง
แปดสาม
สองแปดสาม
อ่าสอง
หก
สองแปดสอง
สองแปดสองสองแปดสาม
อ่ะ
อ่
อ่า
สองแปด
า
สามสองแปดสองนะครับอ่านี่คือเบอร์สำนักงานเกษตรจังหวัดนะ
สาม อืม
ค่ะ
ได้มั่นใจกันนะครับท่านครับวันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านชัยพลนุภักดิ์เกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณวนาค่ะ